และแม้ว่าจะมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 จำนวนมากในจังหวัดปัตตานี แต่ถ้าไปดูเรื่องของการฉีดวัคซีนของประชาชน พบว่ายังต่ำกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้70%ของประชากรทั้งหมดในเดือนนี้นะครับ ขณะที่การตั้งศบค.ส่วนหน้าเพื่อแก้ไขปัญหาการระบาดของโควิด -19 ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้านประธานสภาประชาสังคมชายแดนใต้ก็มองนะครับว่าเป็นการทำงานที่ซ้ำซ้อนและคนในพื้นที่ไม่ได้มีส่วนร่วมครับไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดกับคุณติชิลาพุทธสารพันธ์รายงานสดจากโรงพยาบาลสนามนะครับที่อยู่ในอำเภอเมืองปัตตานีครับเชิญครับ
นอกจากปัญหาเตียงใกล้เต็มแล้วนะคะ อีกหนึ่งปัญหาที่จังหวัดปัตตานีต้องเผชิญขณะนี้ก็คือการปฏิเสธการเข้ารับการฉีดวัคซีนของประชาชนบางคนนะคะทำให้ตัวเลขของผู้เสียชีวิตหลังจากการติดเชื้อนั้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ แม้ว่าจะเป็นการเปิดให้เข้ารับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์แบบ Walk-in เข็มแรกนะคะ แต่ว่าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีช่วงเช้าวันนี้ มีประชาชนในจังหวัดปัตตานีทยอยเดินทางมาฉีดวัคซีนบางตาค่ะ โดยจังหวัดปัตตานีนั้นตั้งเป้าจะเร่งฉีดวัคซีนให้ประชาชนให้ได้70%ทั้งการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มแรกและการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่2นะคะภายในเดือนนี้ค่ะ จากจำนวนประชากรกว่า 702,000 คนนะคะ แต่ว่าล่าสุดผู้ฉีดเข็มแรกนั้นอยู่ที่ประมาณ 310,000 คน เข็มที่2อยู่ที่ 170,000 คน ซึ่งหากต้องฉีดวัคซีนให้ได้ตามเป้าหมายที่เหลืออีก 12 วันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ ขณะที่การตั้งศูนย์บูรณาการแก้ไขสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือศบค.ส่วนหน้าเพื่อแก้ปัญหาการระบาดของไวรัสโควิด -19 ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรี โดยมีพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์เป็นผู้อำนวยการศูนย์นะคะ ประธานสภาประชาสังคมชายแดนใต้ และประธานเครือข่ายชาวพุทธเพื่อสันติภาพมองนะคะว่าอาจเกิดการทำงานที่ซ้ำซ้อนกับศบคกลาง ซึ่งหากตรวจสอบชื่อของคณะกรรมการก็พบว่าเป็นคนจากส่วนกลางเกือบทั้งหมด และไม่มีคนในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นสสผู้นำท้องถิ่น หน่วยงานสาธารณสุข ผู้นำศาสนา หรือว่าเครือข่ายภาคประชาชน ที่เข้าใจบริบทของการแก้ปัญหาอย่างแท้จริงนะคะ แต่กลับไม่ได้มีส่วนร่วมในคณะกรรมการชุดนี้ จึงเห็นว่ารัฐนั้นควรจะกระจายอำนาจในการเข้ามาบริหารจัดการไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่อย่างแท้จริง โดยเฉพาะงบประมาณและอำนาจการสั่งการค่ะ
นี่เขาไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับก็คือตั้งมาเพื่อให้ครบองค์ประกอบหรือเปล่าตั้งมาเพื่อให้เห็นว่า เอาจริงเอาจังกับโควิดใน3จังหวัด ใช่ไหมครับแต่ คือ พี่มองว่าคำสั่งตามรายชื่อมันเป็นคนทำงานที่กรุงเทพอะนะ แล้วจะลงมาดูแลพื้นที่ ได้ยังไงแล้วก็จะรู้บริบทพื้นที่ได้ยังไง จะรู้ได้ยังไงว่า คนมุสลิมที่นี่เขามีกิจของเขาแบบไหน ใช่ไหมครับอันนี้พี่ว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ด้านคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดปัตตานีมีคำสั่งห้ามไม่ให้ประชาชนออกนอกเคหสถานในเวลากลางคืนตั้งแต่เวลา 23 นาฬิกาถึง 3 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้นจนถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้นะคะและปรับมาตรการเกี่ยวกับร้านจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มร้านสะดวกซื้อตลาดสดและตลาดนัดเปิดได้ไม่เกิน 21 นาฬิกาและห้ามการบริโภคสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในร้านและผู้ประกอบการพนักงานร้านอาหารหรือเครื่องดื่มจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนแล้วอย่างน้อย 1 เข็มรวมถึงผู้ใช้บริการในร้านอาหารด้วยนะคะหลังตัวเลขผู้ติดเชื้อยังเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยวันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มอีก 520 คนและเสียชีวิต 4 คนค่ะ และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือบรรยากาศที่โรงพยาบาลสนามนะคะซึ่งตรงนี้เคยเป็นโรงพยาบาลสนามมาก่อนนะคะแต่ว่าหลังจากผู้ติดเชื้อนั้นลดลงที่นี่ได้ปิดทำการไปแล้วแต่ว่าการกลับมาพบผู้ติดเชื้อในพื้นที่อำเภอเมืองมากขึ้นซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการรักษาถึง 1,500 คนนั้นทำให้ที่นี่ต้องกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดจากจังหวัดปัตตานีค่ะ
ขอบคุณคุณติชิลาครับ